ครูม่อนก็จะพามาดูต้นอะโวคาโดที่ปลูกใหม่ อะโวคาโดที่ปลูกใหม่อันนี้นะครับ เดิมยังไม่มีระบบน้ำเพิ่งติดตั้งระบบน้ำได้ 3 วัน ก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูการเปลี่ยนแปลงว่าต้นไม้ที่ปลูกเกือบปีแล้ว นะครับ เวลามันขาดน้ำยังไงมันก็ไม่โต นะครับ ก็คือมีชีวิตรอดอยู่นะครับ ไม่โตไม่ตาย นะครับ สิ่งที่จะตอบโจทย์ได้ดีอันดับแรกก็คือจะต้องให้ระบบน้ำมาก่อน นะครับ เมื่อระบบน้ำมาเรียบร้อยแล้วให้ทำดังนี้นะครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะปลูกต้นอะโวคาโดนี้เราเตรียมหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือกว้างเมตรยาวเมตรลึกเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุที่ปรับปรุงคุณภาพดิน และก็ให้แร่ธาตุอาหารแก่พืชก็คือ ขี้วัวแกลบดิบแกลบดำและใบไม้ หลังจากนั้น พอมันหายร้อนเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ เราหลังจากหายร้อนเรียบร้อยแล้ว เราก็นำต้นไปปลูกนะครับ อาศัยน้ำฝน ผ่านไปเป็นปีๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใช้หญ้าคลุมเอาไว้ต้นก็ไม่ตาย แต่ทีนี้วันนี้ก็มีระบบน้ำมาแล้วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่ไม่มีหรือมีก็ได้ที่ปลูกต้นไม้แล้วยัง มีปัญหาว่าต้นไม่โตไม่ตายนะครับ อันดับแรกที่เราจะต้องทำนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยาไม่ใช่ฮอร์โมนแต่คือน้ำนะครับ ท่านก็ ใช้ไม้แหลมนะครับ ใช้ไม้แหลมไม้ไผ่อะไรก็ได้นะครับ ปักลงไป ก่อนปักนั้นถ้าเป็นดินแข็งให้ท่านรดน้ำลงไปก่อน จากนั้นก็ วัดระยะมาประมาณ สัก 10 นิ้วหรือ 1 ฟุตอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไม้แหลมดันดินลงไปเลย นะครับ ดันดินลึกสุด นะครับ ลึกสุดจนลึก เข้าไม่ได้แล้วแสดงว่าถึงก้นหลุมแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้มือนิโยก เราก็ควงไม้หรือหมุนไม้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ปากหลุมมันแน่น เวลาฝนตกลงมา ฝนก็จะ มาถูกเก็บไว้บริเวณก้นหลุม นะครับทำทั้งหมดอยู่ 8 จุด นะครับ ตอนนี้อาจจะทำใกล้ๆก็คือประมาณ 1 ฟุตแค่นั้นเอง จริงๆแล้วต้นนี้รากออกน่าจะออกมาประมาณสัก 6 นิ้วนะครับ แต่เราทำเพื่อดึงรากลงมานะครับ ถ้าหากว่าเราทำปากหลุม 1 เมตร ก็จะดูไกลเกินไป แล้วเราค่อยทำอีกนะครับ ขยายอีก นะครับ เมื่อมันโตแล้วก็ขยายอีก ทำอย่างนี้ทุกๆหลุม แม้ว่าเราไม่มีระบบน้ำต้นไม้ของเราก็ไม่ตาย นะครับ และมันก็จะโตเอาโตเอานะครับ หลุมนี้นอกจากให้น้ำแล้ว มันยังเป็นการเติมก๊าซออกซิเจนให้แก่รากพืชอีกด้วย เคล็ดลับของการทำให้สำเร็จก็คือ เราจะต้องถอนหญ้าบริเวณโคนต้นให้เกลี้ยงเลยนะครับ หลังจากเข้าฤดูฝนแล้วเราจะต้องถอนหญ้าตรงบริเวณให้เกลี้ยง เหตุผลก็คือเพื่อจะทำให้ผิวดินนี้แห้ง พอผิวดินแห้ง รากของพืชก็จะไม่เดินบริเวณผิวดิน แต่ข้างล่างจะมีความชื้นหรือมีไอน้ำนะครับ ที่เราขุดเจาะลงไปนะครับ โดยการใช้ไม้แหลมนี้ มันจะระเหยขึ้นมา มันก็จะทำให้สัญชาตญาณของพืชนี้ดิ่งรากลงไป ทุกครั้งที่มันดิ่งรากลงไป รากขยายยอดก็พุ่งนะครับ ขยายรากไปยอดก็พุ่ง ในลักษณะนี้ต้นของเราก็จะโตเร็วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เสียเงินวุ่นทองวุ่นวาย น้ำนี่แหละครับดีที่สุด เพราะว่ามันจะไปกินอาหารที่เราสะสมเอาไว้ก็คือขี้วัวใบไม้ที่อยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีระบบน้ำต้นก็โตได้นะ เพราะฉะนั้นทำตอนช่วงเข้าฤดูฝนนี่แหละนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำจะถูกเก็บกักไว้ใต้ดิน หลังจากนั้นแล้วพอหมดฤดูฝนก็อาจจะมีการใช้น้ำสำรองมารด แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยหญ้าหุ้มไว้ลักษณะนี้ต้นก็ไม่ตายนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีระบบน้ำนะครับเช่นอันนี้นะครับสมมติว่าเรามีระบบน้ำนะครับ ผมก็มีมินิสปริงเกอร์เล็กๆนะครับ ผมก็ทิ่มอันนี้ลงไปนะครับ ทิ่มอันนี้ลงไปนะครับ แช่ทิ้งไว้อย่างเนี้ยทั้งวันทั้งคืนนะครับหลายคนก็เกรงว่ามันจะตายด้วยโรครากเน่าโคนเน่า อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ตาย เพราะว่าเราจะใช้สายยางนี้เปลี่ยนหลุมไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ8หลุมบริเวณข้างๆนี้นะครับ ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งที่จะแช่เกิน1วันนะครับ หรือ2วันก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าดินชุ่มเราก็หยุดนะครับ ลักษณะนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการให้น้ำถึงก้นหลุมมีความสำคัญที่สุดนะครับน้ำที่ตกลงมาบนผิวดินนะครับเพียงแค่วันสองวันนี้นะครับ มันก็ไปใช้ของมันตามปกติ แต่พอเราเปิดหญ้าออกมาแล้วปรากฏว่าผิวดินแห้ง แสดงว่าน้ำยังไม่ถึงผิวดินจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอย่าชะล่าใจในฤดูฝนก็คือต้นไม้ก็สามารถตายได้นะครับ เพราะว่าน้ำไม่ถึงหน้าดิน และน้ำไม่ถึงก้นหลุมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่การที่เปิดเอาหญ้าออกก็คือให้มันระบายนะครับ ระบายไอน้ำออกเพื่อที่จะมันจะได้ไม่เป็นต้นรากเน่าโคนเน่านะครับแต่ถ้าหากว่าถามว่าเจาะลึกลงไปอย่างนี้จะเป็นปัญหาทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าไหมเอาเท่าที่ผมทำมา80 กว่าต้นนี้ไม่มีโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ยังไม่พบนะครับก็จึงนำเทคนิคนี้มาเสนอแนะให้ท่านได้เรียนรู้และลองนำไปใช้ดูนะครับ